เช็คอินเขื่อนศรีนะครับ วันนี้ผมเอาตัว นี่เลยเห็นอะไรไหม ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ Pioneer Eco นะครับ รอก Eco วันนี้ผมจะเอามาลอง งัดชะโดให้เพื่อนๆดูนะว่า weight แปดสิบเจ็ด เซ็ตราคาถูก ถูกแค่ไหน เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ผมมีแจกฟรี ตัวนี้รอดูท้ายคลิปนะครับว่า กิจกรรมเอ้ยเงื่อนไขเป็นไงนะ มาดูนี่ เบื้องต้นกันก่อนนะ ดูนี่แขน นี่คาร์บอนนะครับ แขนคาร์บอนมีคลิกเสียงปลาลากด้วยเบรกแปดโล และดูดิครับ Eco บี ซี นะครับ จับคู่กับคัน Eco แปดสิบเจ็ด อ่า นี่เป็นไง เซตนี้ยังสวยเลยนะครับ ตัวรอก Eco เนี่ยมีสองสีนะ มีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ สวยๆเลยแต่งมาพร้อมเลยแขนอ่า คาร์บอนด้วย มีคลิกเสียง มีอะไรฟรี ผมมีกิจกรรมแจกฟรีนะครับ ใครอยากได้ตัวนี้ผมแจกฟรีไปเลย เพียงแค่
รอกตัวเนี้ยนะพี่
เนี่ยเลยเนี่ยเลยเนี่ยรอกตัวนี้เลยครับ
โอ้โห ทำไงครับเนี่ย
ตัวนี้ใกล้จะเปิดตัวนะ ประมาณเดือนนี้แหละ นาๆติดตามได้เลย จะเปิดตัวแล้ว ผมมีกิจกรรมดีๆมา ให้เล่นนะ ทายราคา อ่า อย่างนี้ดีกว่า ใครทายถูก ที่สุด แล้วผมจะสุ่ม สุ่มแจกฟรีไปเลยนะครับ ตัวนี้เลยรอก รอก Eco นะครับ แหม ใบให้ก็ได้ เซตเนี้ยทั้งรอกทั้งคันอะใบเทา ฟังไม่ผิดนะครับ
ใบเทาเองเหรอครับเนี่ย
ใบเทาอะเนี่ยเซตนี้เลย
โอ้โห
บอกเลยว่าโคตรถูก
knob คาร์บอนกับเบสแปดกิโล แล้วก็น้ำหนักแค่สองร้อยกว่ากรัมเนี่ยนะ
มี ใช่ มีคลิกเสียงปลาลากด้วยนะ
โอ้โห
มีอะไรฟรีด้วยเออ
โอ้โห
เอาสิ
แล้วเหมือน Pioneer จะรับประกันด้วยนี่
มีรับประกันหนึ่งปี โอ้โหอะไร
โอ้โห
support พร้อม
คุ้มอะไรไม่มีจะคุ้มขนาดนี้นี่โอ้โหข้อข้อข้อ
คุ้ม มาเฝ้าคอกนะ
นี่มาดู
ดูนะเนี่ย
แปดสิบเจ็ดนะ
ราคาถูกขนาดนี้ เอาไหวเปล่า เดี๋ยวรอดูกันครับ
ไปครับนี่เช็คอินกันสี
ไปครับ